แต่กี้แต่ก่อนยังมีชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่สองคนตามลำพังย้อนว่าผู้เป็นพ่อตายปะลาวก็เลยได้ชื่อว่ากำพร้า กำพร้าเราเป็นคนตื่นเด็กลูกเศร้าเพื่อมาซอยเวียกเหือนการซานของแม่โดยบ่ฮู้จักอิดเมื่อยเลยอยู่มามื้อหนึ่งในขณะที่นั่งกินข้าวกับแม่อยู่นั้นแม่ก็เลยเอ่ยปากถามกำพร้าว่า
ลูกเอ้ยปีนี้ลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
ห้วยอีแม่คือมาสร้างถามแท้อายุลูกเจ้าของก็ยังบ่จื้อ
คันกูจี้กูสิถามมึงหาสิแตกบ่บักปอบมึง
เฮ้เฮ้คอยหยอกเจ้าซื่อๆนะแม่จ๋าอย่าซีเรียสหลายเดี๋ยวหอยตีนกาก็ขึ้นอีกแล้วปีนี้ลูกก็อายุสิบเจ็ดกำลังสิเข้าสิบแปดแล้วอีแม่เอ้ย
อืมตอนนี้เองก็โตเป็นบ่าวแล้ววิชาความรู้ก็ยังไม่มีติดตัวแม่ว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกัน
เอาอีหยังอีกละน้ออีแม่เอ้ยหรือสิให้คอยเอาเมียบ่ลูกกำพร้าพร้อมเสมอได้นี่ฮอร์โมนมันกำลังว้าวุ่นพุ่งพ่านออกมาเลยตอนนี้มันพร้อมจะออกศึกตลอดเวลาแล้ว <laughs> เอออีหยังวะนี่แม่
ฮีเป็นจังไดล่ะถึงมากอคุกเข้าไปเศร้ากามแน่ละบ่
โอ้ยลูกก็เว้าไปจังสั้นเลยแม่เอ้ยคนจนแบบเฮาไผล่ะสิเอาไปเป็นผัวนะ
เอาละปีที่จะมาถึงนี้เอ็งก็จะเข้าเบญจเพสโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วแม่ว่าจะเอาเอ็งไปฝากกับท่านเศรษฐีที่แม่รู้จักอยู่ให้เอ็งไปคอยช่วยเวียกบ้านการเรือนท่านก็แล้วกันเพื่อเอ็งจะได้ศึกษาร่ำเรียนไปด้วย
เอ้าถ้ากำพร้าไปอยู่เฮือนท่านเศรษฐีแล้วไผกันล่ะสิคอยดูแลแม่นะ
เอ็งไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกข้ายังแข็งแรงดีถ้าวันไหนเอ็งว่างเอ็งก็ขออนุญาตท่านเศรษฐีกลับมาเยี่ยมแม่ก็ได้
หลังจากที่สองแม่ลูกตกลงกันเข้าใจแล้วในมือถัดมาแม่ของกำพร้าก็ได้นำกำพร้าไปฝากกับท่านเศรษฐีซึ่งท่านเศรษฐีคนนี้บ่เพียงแต่เป็นคนร่ำรวยเท่านั้นแต่ลาวยังเป็นคนที่มีจิตใจดีมักช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งเป็นคนที่หักความยุติธรรมและลาวก็ยังมีลูกสาวคนหนึ่งที่น่าฮักที่เป็นดังแก้วตาดวงใจชื่อว่านางงา
สวัสดีค่ะท่านเศรษฐี
สวีดัสครับท่านเศรษฐีเออสวีดัสเฮ้ยสวัสดีไปไงมาไงล่ะนางสอนถึงมาหาข้าได้ในวันนี้
เออขี้แบบนี้จ้าท่านเศรษฐี พอดีว่าข้าจะพาลูกชายมาขออยู่ช่วยเวียกบ้านการเรือนของท่านเศรษฐีหน่อยนะเพื่อว่ามันจะได้เป็นคู่เป็นคนและมีวิชาความรู้อย่างท่านเศรษฐีบ้าง
โอ้ดีเลยดีเลยข้ากำลังต้องการคนช่วยงานอยู่พอดีแล้วนี่ลูกของเอ็งมันชื่อว่าอะไรล่ะ
ต้องขอโทษท่านเศรษฐีหลายๆที่คอยแนะนำโตซาข้าน้อยมีชื่อว่ากำพร้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้สีไอ้สีเอ้ยแกอยู่ไหนมาหาข้าที
พลีบมาแล้วครับ
นี่เจ้าจงพาเพื่อนใหม่นี้ไปหาที่พักที่เสาก่อนต่อไปเขาจะมาทำงานร่วมกันกับเจ้ารู้จักกันไว้สละ
ได้เลยครับนายท่าน
หลังจากนั้นในวันถัดมาท่านเศรษฐีก็ได้สั่งให้ข้าทาสบริวารทั้งหมดที่เป็นผู้ชายรวมทั้งเด็กใหม่กำพร้าด้วยไปขุดดินเพื่อกะเกียมดินปลูกผักปลูกหญ้าไว้กิน
นายท่านนายท่านสอบสวนผักแบบไหนครับบอกไอ้สีคนนี้มาเลยเดี๋ยวกระผมจะทำให้ได้ดังใจที่นายท่านคิดเลยครับ
โอ้ยก็ไม่ต้องทำอะไรหลายดอกก็แค่เฮ็ดให้คือกับสวนผักทั่วไปนั่นละแค่ทำให้มันเป็นระเบียบก็พอแล้ว
โอ้ได้เลยครับนายท่าน โอ้สุดยอดเลยรุ่นพี่สีพี่นี้สั่งขยันจริงๆเลยโอ้ยคือมาเมื่อยเทวะอดเด้ออดเด้อบักสีอยู่ตอนหน้านายต้องขยันเข้าไว้เอาขุดขุดโว้ยสู้ไปเพื่อเอาหน้าปฏิโทไอ้สีเจ้านี่ไอดอลเขาเลยเด้อเหตุงานอย่างขยันขันแข็งบ่อิดบ่เมื่อยเลยวิลิกูดฮ่าฮ่ามึงจือเอาไว้เด้อบักกำพร้าหำน้อยนายเพิ่นเลี้ยงดูปูเสือเฮามาเฮาก็ต้องตอบแทนท่านเฮ้ยไอ้หามึงเอ้ยหยุดยอกูได้แล้วกูเหนื่อยจะตายแล้วเนี่ย เออนายท่านเจ้าค่ะมีแขกมาหานายท่านจ้าเขารอนายท่านอยู่บนเรือนรับแขกจ้า
เออขอบใจมากๆนางอึ้งที่มาบอก
จากนั้นท่านเศรษฐีก็ได้ย่างไปพบแขกอยู่ที่เรือนรับรองพอแต่เห็นนายย่างออกไปบักสีก็ฟ้าวทิมโจกแล้วก็แล่นไปนอนเศร้าเมื่อยอยู่กองห่มไม้ทันทีโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยนายก็เพื่อสิย่างออกไปเนาะเล่นเอากูเกือบเป็นลมแดดเลยอ้าวเบิ่งไอ้สีคือสิเมื่อยแหงเนาะเราจึงไปนั่งพักอยู่ก้องห่มไม้ส่วนตัวเฮาคือยังบ่เมื่อยปานใดวะสั้นก็ขุดดินต่อดีกว่าหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงกำพร้าและบรรดาคนหับไส้ต่างๆก็ได้พากันขุดสวนจนสำเร็จแล้วจึงพากันไปนั่งพักเสาอยู่กองห่มไม้ ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันอ่องตองกับเขาอยู่ถึงปลายไม้ เฮ้ยนายมา เอาเอาขุดเข้าไปขุดให้มันสะใจคนขยันอย่างเราขุดยังไงก็ไม่เหนื่อยโยโย่เอาทำไมเอาทำไม เฮ้ยพวกสูนี่สั่งขี้เกียจสันหลังยาวจริงๆขุดนานพักไม่พอเท่าไหร่ก็นั่งพักแล้ว
โอ้โหพวกเจ้านี่ข้าไปคุยธุระบ่พอข่าวพวกเจ้าก็พากันทำเสร็จแล้วดีจริงๆโดยเฉพาะไอ้สีเยี่ยมมากเลยเอง
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมอะไรละนายมันเพิ่งทำท่าลุกไปขุดดินเมื่อตะกี้นี่เองแมนแมนบักนาใหญ่ส่วนกำพร้าก็บ่ได้เว้าหยังถึงว่าตัวเองจะเมื่อยสำใดก็ตามเขาก็อดเอาตาม character ของพระเอกหั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเมื่อกำพร้าอาศัยอยู่กับท่านเศรษฐีได้ระยะหนึ่งท่านเศรษฐีก็ได้เห็นถึงความดุมันขยันของกำพร้าแต่ว่าเขาก็ยังบ่เชื่อใจกำพร้าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่มามือหนึ่งท่านเศรษฐีอยากจะทดสอบกำพร้าด้วยการเอาเงินให้กำพร้าถุงหนึ่งเพื่อให้กำพร้าไปซื้อของสิ่งหนึ่งให้นายเอิ้นกำพร้ามาหามีหยังให้กำพร้าหับใช้บ่ครับ
ก็มีนั่นล่ะคือวันนี้ข้านึกอยากจะรับประทานเม็ดในมะขามหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือฟ้าสนันนั่นเองเจ้าจงเอาเงินถุงนี้ไปซื้อในมะขามมาให้ข้าหน่อยสิ
ปฏิโทนายครับในมะขามขัวถุงละพันกีบเองนายคือเอาเงินให้ผมตั้งถุงหนึ่งพุนกำพร้าบ่กล้าถือไปดอกเพราะกำพร้าย่านเฮ็ดเงินนายเสียนะนะ
เอ็งถือไปเถอะนะเผื่อมันบ่พอหรือว่าเอ็งอยากจะซื้ออะไรหรือกินอะไรตามทางเอ็งก็ซื้อมาเลยไปไปไปซื้อมาได้แล้วถามมากเดี๋ยวข้าก็ไล่เอ็งออกจากบ้านซะดอก
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมสิไปซื้อมาให้เดี๋ยวนี้ละ เออแม่ค้าครับในมะขามขัวกองเท่าใดครับโอ้ยผู้บ่าวมาซื้อในมะขามขัวซอยแบบนี้ต้องหยอกแน่แล้ว กองหนึ่งเศร้าเม็ดจ้า
เออค่อยหมายถึงกองหนึ่งราคาเท่าใดหนนะแม่ค้าเอ้ย
เฮ้ย
เจอแม่ค้ากวนชวนจีนแต่สาวเลยตู้
อ๋อกองหนึ่งก็ซาวเม็ดนั่นแหละจ้าลูกค้าแต่ถ้าซื้อสามกองรับไปเลยหนึ่งร้อยเม็ดเอาไปเคี้ยวเล่นให้แค้วหักตดแตกไปเลยจ้า
โอ้โห คันสั้นเอากองหนึ่งก็แล้วกันแม่ค้าคนสวยเอ้ย
คนที่สวยขนาดนี้เป็นของคุณนะ หาอะไรนะข้าได้ยินไม่ชัดเลย
เอาหูหนวกอีกเลยแม่ค้านี่ก็ได้ เอากองหนึ่งจ้าแม่ค้าคนสวย
อุ๊ยบ้า ย่องว่าสาวพรสวยจริงๆด้วยรอแป๊บนะจ๊ะลูกค้าเดี๋ยวแม่ค้าคนสวยใส่ถุงให้เลยเอาเลยกันนี่แถมให้หลายๆเลยนะจ๊ะ
หลังจากที่ซื้อในมะขามขัวกับสาวพรคนสวยแล้วกำพร้าก็เฝ้านำในมะขามขัวนั้นไปให้ทานเศรษฐีทันทีนายครับได้มาแล้วในมะขามขัวฟ้าสนั่นสดๆร้อนๆครับห้องเลยว่านายกินหมดนี่นายย่างไปทางใดก็สิมีแต่กลิ่นหอมหวนสวนดมให้ทุกคนแล่นปบแน่นอนเลย
เอ็งเอาไปกินเถิดข้าเปลี่ยนใจไม่อยากกินมันแล้ว
เอาสมาเปลี่ยนใจไว้แท้ฮอร์โมนผู้เฒ่าฟุ้งพ่านสันบ่ กำฟ้าก็พาวเลนมาแต่ตลาดย่านมันเย็นก่อนนายสิบ่ลองซิมเบิ่งแน่บ่ยังอ่อนๆฮ้อนๆเลยได้นี่
เอ็งกินเลยข้าไม่กินแล้วล่ะเฮ้ยเปิดถุงเงินดูก่อนโอ้เงินยังเหลืออยู่เหมือนเดิมเลยไอ้เจ้านี่ก็เป็นคนซื่อสัตย์จริงๆนอกจากเงินที่เหลือซื้อในมะขามแล้วมันก็ไม่แตะเงินสักกีบเลยครบตามจำนวนเลยเนี่ยเอานี่ยาดองลูกกระปูควายดอนพันปีเอาไปกินเป็นกับแก้มกับในมะขามคั่วนะถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่เอ็งอุตส่าห์ตั้งใจไปซื้อมาให้ข้า
อยู่มามื้อหนึ่งท่านเศรษฐีก็ได้เอาไหเงินไหคำของตนออกมาเพื่อให้บรรดาคนรับใช้ทำความสะอาดแต่อันที่จริงแล้วท่านเศรษฐีเพียงอยากจะทดสอบว่าใครกันแน่ที่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์และจงรักภักดีต่อตน
พวกเอ็งตั้งใจทำความสะอาดเขาละอย่าให้ไหเงินไหคำของข้าตกหล่นเสียหายเงินคำพวกนี้กว่าจะหามาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะโว้ย
รับทราบเลยนายท่านกำพร้าจะทำความสะอาดเป็นอย่างดี
ใช่แล้วนายท่านเดี๋ยวไอ้สีคนนี้จะเช็ดทองของเจ้านายให้สะอาดเอี่ยมกิ๊บเลย
เออดีมากพวกเอ็ง
หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ทำความสะอาดให้เงินให้คำจนแล้วท่านเศรษฐีจึงสั่งให้บักสีที่เป็นคนอาศัยอยู่กับตนมาดนให้เอาเงินคำทั้งหมดเข้าไปเก็บไว้ในห้องของตน
นี่เจ้าสีเอ็งจงเอาไหเงินไหคำที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเข้าไปเก็บไว้ที่ห้องของข้าที
เออนายท่านครับคือกับผมรู้สึกปวดท้องมากๆเลยให้ไอ้กำพร้าขนเข้าไปเก็บได้ไหมครับนายท่าน
โอ้ยถ้ามึงจะตดขนาดนี้มึงรีบไปขี้เลยไป งั้นไอ้กำพร้าเองช่วยนำไหเงินไหทองนี้เข้าไปเก็บไว้ที่ห้องข้าแทนไอ้สีที
ได้เลยครับนายท่าน เฮ้ๆบ่เสียแหงเลยที่กูทนกินหมักเพชรตั้งวันหนึ่งกะตา บ่ไหวแล้วไปดีกว่า
ในมื้อนั้นเองหลังจากที่ท่านเศรษฐีกินข้าวเที่ยงแล้วท่านเศรษฐีก็ได้เข้าไปในห้องเพื่อว่าจะพักผ่อนเอาแฮงแต่ทันใดนั้นท่านเศรษฐีก็ได้สังเกตเห็นว่าไหเงินและไหคำของเขาหายไปสองไหท่านเศรษฐีก็เลยให้คนรับใช้ทั้งหมดที่อยู่ในเฮือนของตนมาโฮมกันอยู่ที่ห้องโถงใหญ่
มาครบกันหมดแล้วแมนบ่สู
มาหมดแล้วครับนายท่านมาครบกันหมดแล้วครับ
โอเค สูตั้งใจฟังสิ่งที่กูจะเว้าต่อไปนี้ดีๆนะมันแมนบักใดกันที่กล้าเข้าไปลักเอาไหเงินไหคำของกูไปสองไหมันกล้าเข้าไปลักเอาทั้งๆที่กลางวันแสกๆเลยไอ้หัวขโมยคนนี้มันคงรู้จักข้าน้อยเกินไป
ฮะไหเงินไหคำของนายท่านหายบักได้ว่ามันคือมาเก่งตายแท้
โอ้ยกูก็อยากลักอยู่แต่กูบ่กล้า
ตามที่ไอ้สีคนนี้เห็นวันนี้ก็มีแต่ไอ้กำพร้าเท่านั้นละที่เข้าไปในห้องของนายท่าน
อ้าวรุ่นพี่สีคือว่าจังสั้นละกำพร้าก็เข้าไปในห้องของนายท่านอีหลีนั่นละเพราะว่านายท่านสั่งให้คอยเอาไหเงินไหคำเข้าไปเก็บไว้แทนรุ่นพี่นายท่านครับกับผมบ่เคยมีแนวคิดอยากจะลักขโมยสิ่งของใดๆของนายท่านเลยนะแค่นายท่านให้ข้าอยู่อาศัยที่บ้านได้ร่ำเรียนความรู้เท่านั้นก็เป็นบุญหัวของไอ้กำพร้าแล้ว
ถ้าบ่แม่นมึงแล้วมันสิแม่นไผล่ะที่เข้าไปเอาก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามีแต่มึงคนเดียวที่เข้าไปในห้องของนายท่านวันนี้
เออแม่นความบักสีได้เนาะโอ้ยแต่ว่าบักกำพร้ามันเป็นคนดีไดข่อยบ่เชื่อดอกว่ามันสิเป็นขี้ลัก
เอาเอาพวกสูเงียบๆก่อนข้ามีวิธีพิสูจน์ว่าใครกันที่เป็นคนร้ายตัวจริงอีอึ้งอีอึ้งเอ้ย
อึ้งอยู่นี่จ้านายท่าน
เอ็งจงไปเอาข้าวเหนียวมาให้ข้าหนึ่งกระติบที
เจ้าค่ะนายท่าน
เมื่อนางอึ้งนำข้าวเหนียวมาให้ท่านเศรษฐีแล้วจากนั้นท่านเศรษฐีก็ได้จมมนต์คาถาบางอย่างเป่าใส่กองข้าวเหนียว
โอมละเมนว่าน้อนางฟังเด้อเจ้านกเจ้านกย่างคันว่าไปตามทางกะนกย่างนกเจ้านางคุมุเขาเมาโอ้ยนกเจ้านกย่างโอมเพียงโอ้ยจังแม่นกูปวดหัวนำคาถานกเจ้านกย่างนี่เด้ เอานี่พวกเอ็งจงพากันจกเอาข้าวเหนียวนี้ แล้วเอาไปย่ำคนละคำ แต่พวกสูบ่ต้องอื่นมันนะ
เมื่อท่านเศรษฐีเห็นทุกคนยำข้าวเหนียวจนหมดแล้ว ผ่านไปบ่พอคราว ท่านเศรษฐีก็ได้สั่งให้ทุกคนคายข้าวเหนียวนั้นออกมา จากนั้นทุกคนก็พากันคายข้าวเหนียวออกจากปากพร้อมกันหมด
โอ้ย เป็นหยังวะสิคายกะคายบ่ออก สิหยำกะหยำบ่ได้ สิกลืนกะกลืนบ่ลง กินบ่ได้คายบ่ออกเลยกู เฮ็ดแนวใดดีวะ
หลังจากที่บักสีทนก้ำกลืนฝืนยำเข้าไปได้สักพักหนึ่ง ยิ่งยำยิ่งเคี้ยวข้าวเหนียวยิ่งแน่นและเหนียวเป็นก้อนขึ้น จนเฮ็ดให้แข้วของบักสีหล่นออกมาจากปาก
โอ้ย อีหยังวะนี่ แข้วของข้า แข้วของข้าหักออกมาเลย
พวกเจ้าจับตัวไอ้สีไว้เดี๋ยวนี้ ข้าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเจ้าจะเป็นคนแบบนี้นะไอ้สี ข้าอุตส่าห์เลี้ยงดูปูเสือเจ้าเป็นอย่างดี เจ้ากลับเนรคุณข้าได้ พวกเจ้าจับมันไปส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย
โอ้ นายท่านยกโทษให้ข้าด้วย ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้ว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมื้อนั้น ก็ได้เฮ็ดให้ท่านเศรษฐีฮู้ว่าไผกันแน่ที่เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตน และท่านเศรษฐีก็ได้เอาเงินคำจำนวนหนึ่งมาแจกยายให้กับคนรับใช้ทุกคนในเฮือน แต่ส่วนไอ้กำพร้านั่นหรอ ท่านเศรษฐีก็ได้เห็นถึงความดุมันขยันเพียรและความซื่อสัตย์ของกำพร้า ท่านเศรษฐีจึงได้ยกลูกสาวให้เป็นคู่ครองสืบทอดมรดกของตน และในมื้อแต่งงานท้าวกำพร้าก็ได้กลับเมือยามแม่อยู่ที่บ้าน แล้วนำแม่ที่ฮักของตนมาอาศัยอยู่ร่วมกัน และเข้าพิธีบาสีสู่ขวัญอย่างมีความสุขและ happy ending